bay đi phía nọ sẽ bồi hôn chỉ được phía nọ nè vê trả đấy đi bữa đi đấy chỉ lựa hay là phía nọ người ấy nè ờ ba ควนเนี่ยขควันขม่เอามาล้วเอมาอ่ากอดเลยจเองปุณยายกับโซนน้ำพี่น้องตอนนี้นนันเ้าเ้ยหมออยากลองขายเบิงว่าะมีคนเบิงบได้บ่ลองจะอยากลองมอฮะ จะลองน้ำม,กกนะม้กระไดกันยังลองไข่นะนิมเดสิกเด้ลูกายใสผสมในตีเมียไข่พี่น้องไปลูกชายเบิ้องนอกหัวซืเบิงลิซิเติมซื้ซ้ำเติมเด็กอะไรตอเดือดร้ายย่ยไปมือี้สิมาหลังถวยแทนเมียพี่น้อง บริย่างถอยมาเท่าไดปีเลยเนาะมือนที่ชิมาเลาะเหมือนก่อนพี่เนาะโคเต็มขั้วโอยู่เท่าอีกสะอยู่โอ้ยเมยอยู่มานี่เบิ้งเสด็จบอลเดือบบอลเนาะพี่เนาะยไปเบิ่งกันไปต่างกันยากเลยพี่เนาะมาดิไปดิได้เจอแต่ส่วนได้ก่อนพี่เนาะเว้ย 3ามปีสปีเลยไม่ได้รักใคยแต่เมียมันรักกำลังจะสอบวะแตลูกยัาไปเฮ็อยัาไปเ็ยัาไปเฮ็ดยัเฮ็ดตัยเฮ็ดไ่เห็นสะม่ไจ้าไงได้ลูกอบฟอสีต๊กเฮ้ยแนเอนะลูกสายอยู่นี่ อัแม่ภาพสินู้นไหปดูกระบี้ดอต่งกันยีห้ากัต่งาหมือนพาต่างไม่พอไปพาต่งยนด้ม่ให้บอไปพาต่างตามยืน้เม่ให้พอไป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 าต่งก็ตามย้ไม่ให้พอเด้อเด้อ พาตังอยู่ได้เพ <<|so|> ื <t os> <t os ่อนไหมพ่อไปไหมไปเลยพี่น้องขอเลื่อนใ้พี่หเก็บบวงไว้เด้๋พี่น้องเก็บบวงไว้ตางหาเนาะ

ແນ່ໄລ່ເບິ່ງລະບໍ່ນີ້ໂອ້ແປອ

Đây hết, để hết, để hết cái thau nè Đâu, phải nằm hòa kín bây Phải nằm xuống ngay sạch nằm hòa kín bây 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 lại Cảm ơn để thoải anh nhá ừ. Anh kia thua cảm ơn được không? Thì ừ. hết nát thì thôi